สวัสดีคุณผู้ชมที่รักของช่อง Nutpinto ด้วยครับ วันนี้เนี่ยเรามาเจอกับเกมที่มีชื่อว่า Flash and Die แค่ชื่อก็แบบกระแทกใจนะ Flash and Die คือถ่ายรูปแล้วตายไปเลย ชื่อมัน Impact Flash ที่นี้ก็คือแสง Flash จากกล้องนี่แหละครับ แล้วก็ Die ก็คือตาย ซึ่งตัวนี้เป็น demo เขาบอกว่ามีความยาวประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีอยู่ที่ว่าคุณเล่นละเอียดแค่ไหน พี่เห็นคำพูดนี้ปุ๊บ พี่รู้สึกเหมือนโดนจี้จุด เพราะพี่เป็นคนเล่นละเอียด พี่คิดว่าพี่ทำได้ครึ่งชั่วโมง และเป็นแค่ demo ด้วยนะ แปลว่าตัวเกมจริงๆก็น่าจะมีรายละเอียดเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Flash and Die ถ่ายรูปแล้วตายไปเลยนี่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรกันแน่ แล้วคือมีแกลเลอรี่ก่อนเข้าเกมด้วย แปลว่ารูปทั้งหมดที่เราถ่ายจะมาโผล่ตรงนี้ ไปดูกันครับ before after listing ที่หนึ่งนะครับ ถนนหมายเลข สิบเจ็ด Brindle Forge Way Quarren Irit ใน demo ตัวนี้เราจะให้คุณได้เข้าไปในบ้านหลังเดียวเท่านั้น ตัวเกมเต็มเนี่ยก็จะมีอีกหลายบ้าน อ๋อ โอเค ถ้างั้นก็หมายความว่าอารมณ์เกมมันคือการที่เราเข้าไปเข้าไปถ่ายภาพบ้านครับ อาจจะเป็นการเหมือนถ่ายภาพโปรโมทบ้านที่กำลังจะขาย ถ่ายทุกซอกทุกมุมของบ้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน่าสนใจนะ แต่การที่ถ่ายรูปมามันอาจจะมีบางอย่างตามมาด้วย บ้านมือสองเหล่านี้ก็น่าจะเป็นบ้านผีสิงทั้งหมดเลย ใน demo เราได้ถ่ายหนึ่งบ้าน เรื่องราวของบ้านหลังนี้สร้างในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด และ renovate ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งถ้านับเวลาในเกมเนี่ยก็เป็นบ้านที่มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว เป็นบ้าน สอง ชั้น มีชั้นใต้ดิน มีโรงรถที่จอดได้ สอง คัน มีพื้นที่ living room ที่กว้างขวาง มีครัวสมัยใหม่ มีห้องน้ำ สาม ห้อง ทำการซ่อมบำรุงเสร็จในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ แล้วตอนนี้ก็มีต่อเติมชั้นใหม่เข้ามาด้วย รวมถึงอัปเกรดเรื่องท่อน้ำ เรื่องไฟฟ้าทั้งหมดดีหมดเลย เท่าที่ฟัง แต่ของจริงเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน เกมเริ่มมาด้วยเสียงโทรศัพท์ครับ มีแมวด้วย เราเลี้ยงแมวไว้ อ่ะ เรารับสายโทรศัพท์ก่อน ใครโทรมา
Hey man, I think I just found us a chill little side job.
โคบี้โทรมาแล้วบอกว่า นี่เพื่อน ฉันว่าฉันเพิ่งเจองาน ชิลๆ ที่อาจจะเป็นรายได้เสริมให้นายได้นะ เอาเหรอ งานอะไรอ่ะ พอดีมันมีพวกเอเจนซี่ขายบ้านเนี่ย ต้องการคนไปถ่ายภาพตอนกลางคืนในบ้านของพวกเขาเนี่ยสิ ถ่ายตอนกลางคืนเหรอ ฉันว่ามันแปลกๆนะเว้ยเพื่อน ปกติเวลาถ่ายภาพบ้านที่จะขายต้องถ่ายตอนกลางวันไม่ใช่หรอวะใช่
Yeah.
พวกเขาให้เหตุผลว่าถ่ายตอนกลางคืนมันจะได้ดูมีเอกลักษณ์มากกว่าบ้านอื่นๆ เอาเหรอ จริงเหรอเพื่อน มันจะได้ดูอบอุ่นใช่ไหมเวลาเปิดแสงตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
Exactly.
ใช่เลยเพื่อน
Cozy lights, quiet streets,
แสงแบบ cozy cozy
that kind of vibe.
ถนนเงียบๆ อยากได้บรรยากาศอะไรประมาณนั้นเนี่ยแบบบ้านดูสงบอะไรอย่างเงี้ย ฟังดูง่ายดีนะ ว่าแต่เขาจ่ายเท่าไหร่อ่ะต่อบ้านหนึ่งหลัง
Yeah, pretty decent rate too.
จ่ายดีเลยนะ ราคาให้แบบโอเคเลยอ่ะ โอเค งั้นฉันเอาด้วย มึงก็เชื่อคนง่ายซะด้วย ก็ฟังดูไม่มีอะไร ไม่ได้คิดมาก คิดว่าไปถ่ายตอนกลางคืน โอเค ตอนแรกตกใจว่ามันแปลก ทำไมถึงขายภาพแบบตอนกลางคืน ทำไมถ่ายตอนสว่างดูอบอุ่น แต่ก็โอ้คงอยากได้ feel แบบแสงไฟนวลๆ warm light อะไรอย่างนี้ เราก็ได้มาถึงหน้างานแล้วล่ะ คิดว่านะ นี่เลย หลังใหญ่ใช้ได้ น่าจะประมาณ ห้าสิบ ตารางวา เป็นบ้านที่ House for Sale บริษัทที่ขายชื่อ Totally Safe Home บ้านปลอดภัยชัวร์ๆนะครับ ซึ่งก็เป็นละแวกบ้าน <laughs> โอ้โห กูว่าแล้วทำไมถึงขาย แม่งอยู่ตรงข้ามสุสานเลย สุสาน Iris Cemetery นะครับ แปลกใจไหมล่ะ ที่ขายทำเล ทำเลทอง ทำเลทองตรงข้ามสุสานนะครับ ก็โอเค อ่ะ ก่อนจะทำการใดๆ เราอ่าน description ตรงนี้นิดนึงว่าเขาสอนอะไรเราบ้าง ขอบคุณที่ซื้อกล้องตัวนี้ นี่คือกล้อง เอฟ หนึ่งสองศูนย์ ก่อนจะใช้งานกล้องก็กรุณาดูปุ่มด้วย คลิกซ้ายถ่าย คลิกขวา ถือกล้องวางกล้อง อะไรอย่างนี้ กดแท็บเพื่อเปิดแกลเลอรี่และเมาส์กลางในการซูม และตรงนี้ล่ะ อ่ะ อันนี้เป็นอีเมลที่เราปริ้นมานะครับ ขอต้อนรับเข้าร่วมทีมของเรานะ สวัสดี ขอบคุณที่ช่วยฉันในการจัดการบ้านหลังนี้นะ งานของนายง่ายมากเลย แค่ถ่ายทุกอย่างตามคำร้องขอที่เราให้มาใน list นั่น แต่ละช็อตเนี่ยก็จะทำให้ checklist ติ๊กถูกนะ แล้วก็ถ่ายให้มันติดอยู่ในเฟรมด้วย อย่าพลาดอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว แล้วก็แนะนำให้เช็ครูปภาพดีๆในแกลเลอรี่บางครั้ง มันอาจจะดูไม่เหมือนกับที่นายเคยถ่ายไป กุญแจอยู่ใต้พรมเช็ดเท้า ขอให้โชคดีล่ะ ทำไมถ่ายแล้วต้องดูใหม่อีกรอบหนึ่ง มันอาจจะไม่เหมือนที่เราเคยถ่ายไปแล้ว เพราะว่าอย่างนั้น front view front view คือมุมมองจากด้านหน้าใช่ไหมเอาถ่ายก่อนเลย หนึ่ง สอง สามแชะ ไม่ใช่เหรอ หรือยังไง หรือ front view คือแบบนี้ แบบนี้ได้ไหม front view ติด Windows หนึ่ง ขาด Windows สอง กาลาด อ๋อ โอเค ต้องให้ให้ติดให้หมด อ่า แบบนี้ เอ้า เมื่อกี้กูก็ถ่ายติดหมดแล้วนะ อ่ะ แบบนี้แล้วกัน เฟรมนี้สวยกว่า หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อยครับ ไหนดูแกลเลอรี่หน่อย นี่คือแกลเลอรี่ที่เราถ่ายมานะ รูปทั้งหมด เนี่ย รูปนี้ไม่ได้เหรอ งั้นลบ ลบทิ้ง รูปไหนไม่ได้ลบทิ้ง รูปนี้ไม่ได้ลบทิ้ง นี่คือรูปที่ใช้ได้นะครับ ก็สวยงาม โอเค ปิด complete แล้ว front view ทีนี้ entryway ก็คือทางเข้า เดี๋ยวเราขอสำรวจรอบๆละแวกบ้านหน่อยนะครับว่า มีอะไรน่าสนใจไหม คือมันมี back patio ด้วย back patio ก็คือนี่แหละ ชานหลังบ้าน ซึ่งเราต้องถ่ายเหมือนกัน อ่า แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม แชะ เรียบร้อยไหม กดแท็บดู นี่คือรูปที่เราถ่าย เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนมีคนเดินซอกแซกอยู่รอบๆบ้าน เสียงหญ้า แต่คือเกมมันไม่มีแสงไฟหรือไฟฉายใดๆนะครับ สระว่ายน้ำว่ะ สระว่ายน้ำเนี่ยเขาไม่ได้ให้ถ่ายนะ แต่ผมอยากถ่ายเก็บไว้ อืม เข้าไม่ได้แล้วครับ ต้อง เสียงเหมือนมีอ่ะ เหมือนมีใครเดิน เริ่มระแวงแล้ว บรรยากาศแปลกๆ Home Sweet Home ไขเข้าไปครับ Entryway ก็คือหน้าทางเข้า เราต้องถ่ายให้ติดแลมป์กับ Dresser นี่ไง ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม เก็บเป็นมุมๆไปนะ ไหน รูปที่ถ่ายกับรูปที่เรากดตรงกันไหม ตรง เอ่อ โอเค ไปต่อ ห้องนี้ล็อกอ่ะ ทำไมอ่ะ ไฟในบ้านเนี่ยเปิดอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเป็นห้อง living room ขอถ่ายแบบกว้างๆ โชะ ปกติดี entryway เอ๊ะ ทำไม entryway entryway ไม่ผ่านเหรอ งี้ป่ะ ต้องติดงี้ป่ะ อึ๊บ อ่า ผ่านแล้ว ซึ่งรูปก็ตรงกับที่เราถ่าย ใช่ไหม ต่อไป kitchen นะครับ มันจะมีบางห้องที่เรายังเปิดไม่ได้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำต้องติดสองอย่าง หนึ่ง สอง สาม มีความแบบเปิดแฟลชเล็กน้อย อันนี้ล่ะ มีขยะ มันจะดูไม่ดีครับ เราต้องเก็บขยะก่อน คือการจะสร้างภาพให้ลูกค้าสนใจนี่ ห้ามเลยนะ ติดขยงขยะไม่เอานะ เอาใหม่ครับ ตั้งกล้องใหม่ อึ๊บ โอเค ครบ หนึ่ง สอง สาม ตรงกระจก ไม่มีอะไรใช่ไหม กูตาฝาดใช่ปะ ตรงกระจกเหมือนเห็นเป็นเงาแต่ว่าน่าจะเป็นแฟลช ถ้างั้นลบรูปนี้ทิ้งไป โอเค ต่อไปเหลือแค่ห้าห้องงานก็เสร็จแล้วนะ นี่แปลว่างานเราก็ กระจกมัน ไม่ได้มีอะไรใช่ป่ะ คือผมเห็นเป็นรอยๆริ้วๆนี่คือเป็น texture ของกระจกใช่ป่ะ เกมทำกระจกเนียนเกินตกใจนึกว่ามีมือมาแปะไม่ใช่นะครับ ส่วนต่อไปก็คือ bedroom kid room laundry room garage basement garage กับ basement ก็คือข้างล่าง มีหนังสือพิมพ์ด้วย นี่ไง ขายบ้าน ราคาดีมาก สามแสนสามหมื่นเก้าพันหกสิบสาม ดอลคูณ สามสิบสอง บาทเข้าไปดิ สิบล้านได้นะ ใช่ไหม แพงอยู่นะ ซึ่งเขาก็มีภาพถ่ายมาบ้างแล้วนะ อันนี้คือภาพที่โปรโมทบ้านตอนแรก ถ่ายตอนกลางวัน ใช่ไหม เออ แล้วให้กูมา ประตูนี้เปิดเองปะ ผมว่าผมยังไม่ได้เปิดนะ มืดจังวะ มองไม่เห็นที่อะไร ถ่ายรูปดิ โหโคตรมืดเลย โอเค มีห้องเก็บใต้ดินตรงนี้อันหนึ่งจึ๊ก มี มีเสียง มีเสียงทับ อะไรวะเนี่ย I hate them destroy them ฉันเกลียดพวกเขา ทำลายพวกเขาซะ เดี๋ยวนะ ตอนแรกไม่มีรูปป่ะ เนี่ย แล้วเป็นรูปผู้หญิงกับเด็กนี่คือลูกเมียของใครหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ กูไม่รู้แต่กูถ่ายมาแล้วด้วย แม่งเริ่มมีอะไรหลอนๆแล้ว ซึ่ง เหลือสี่จุดครับ การาจ ก็คือโรงรถ แล้วใครมาขังกูไว้ในนี้เนี่ย ให้ค้อนมา ชิบหายแล้วอะไรวะ ให้ทำลายคือให้ทำลายรูปนี้เหรอ แล้วประตู เก็บหลักฐานก่อนเลย ประตูเปิดแล้วครับ กูถือกล้องอะนะ อะไรวะเนี่ย มีคนอยู่ในบ้านนะเนี่ย มึงโทรบอกไอ้เจ้าของบริษัทดิ มีคนอยู่ในบ้าน ไหนมึงบอกบ้านนี้มีไว้ขายไง แล้วโรงรถก็เปิดไม่ได้เนี่ย ต้องขึ้นข้างบนแล้วครับ ปล่อยคนเข้ามาในบ้านได้ไงวะ ห้องน้ำชั้นสอง ห้องนี้เหมือนจะไม่ต้องถ่ายนะ แต่ว่า สหนึ่งซะหน่อย คือตอนนี้กูไม่รู้แล้วว่ากูต้องถ่ายหรือไม่ต้องถ่ายอะไร แต่ว่าด้วยความระแวงเราต้องเก็บหลักฐานไว้ก่อนเผื่อมีเรื่องอะไร What แล้วไฟมันติดติดดับดับๆเนี่ย คือ มีอะไรปะเนี่ย ถ่ายติดวิญญาณปะเนี่ย ชิบหาย ส่งกูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย นี่ห้อง laundry ครับ หนึ่งสองสาม ถ่ายให้มันเสร็จๆดิ แล้วรีบไปจากที่นี่ What เอาไม่ติด มีคนน่ะ ใส่หน้ากากน่ะ ถ่ายไม่ติดอ่ะ ชิบหายแล้วกู เวรเอ้ย ไอ้เหี้ย เหลือสองห้อง เหลือสามห้อง แต่เปิดได้แค่สองห้องปะ อืม ถ่ายให้มันเสร็จๆดิ ทำไมถึงเอาแค่เตียงเดียว ทีวีคอนโซล คือต้องถ่ายให้ติดสามจุดนี้ใช่ไหมงั้นต้องยืนตรงนี้ปะ โอเค หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อืม แต่เขาเกลียดผู้หญิงและเด็ก แล้วคนเมื่อกี้เหมือนจะเป็นคนในครอบครัวอีกคนนึง อาจจะเป็นพ่อเด็กหรือเปล่า แต่ใส่หน้ากากเหมือนเจสันเลยเฮียแบบหน้ากากฆาตกรโรคจิตอะแล้วกูจะหากุญแจห้องลานจอดรถได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยมีห้องนึงด้วยอะ ห้อง ห้องลับเหรอ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรเชื่อมนะ What? เอ๊ะทำไมลิ้นชักสีแดง ลิ้นชักเปิดเองคืออะไร ห้องสุดท้ายแล้ว เอาถ่ายไป เฮ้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 เดี๋ยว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  เมื่อกี้ผมเห็นตอนแฟลช กูไม่ได้ถ่ายอันนี้นะ ไอ้เหี้ยต้องเช็คลูกสองรอบแล้วเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ถ่ายนะ What แล้ว คนที่นอนตายตรงเนี้ย คือใครวะ แปลว่าบ้านนี้แม่งมีศพดิ ห้องน้ำ อะไรวะเนี่ย เนี่ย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 เห็นปะ ไม่ติดแล้วครับ แต่เมื่อกี้มีศพครับ มีจริงๆ มีคนนอนอยู่บนนั้นจริงๆ คือ ไปดีกว่า ตอนนี้ เหลือแค่การาจ คำถามคือเข้ายังไง เพราะว่าไม่มีกุญแจ รับรองบ้านหลังนี้ ราคาดีสุดแล้ว บ้านใหม่ในฝันปลอดภัยเรียบง่าย เหรอ กูจะเข้าโรงรถยังไงวะเนี่ย โรงรถที่ไม่เคยเปิด เอ๊ะ พวกเขาโกหก คือ ใครโกหก ไม่น่าดีแล้วว่ะ เข้าไม่ได้อะเด้ ผมว่าแม่งมีบางอย่างในบ้านที่เราต้องถ่ายให้เจอ จริงๆ มันไม่ปกติแล้วตอนเนี้ย คิทเช่นนะถ่ายไปแล้ว เบาะแสล่าสุดคือรูปศพ แล้วก็อาหารที่มาตั้งเอง เพราะว่าจำได้ว่าครัวตอนแรกไม่มีอาหาร ใช่ไหมเนี่ย รูปครัวตอนแรกไม่มีอาหาร แล้วอาหารมาจากไหน ถ้างั้นเบาะแสล่าสุดคืออาหาร อาหารที่ว่า ใครทำ ต้องลงข้างล่างปะวะ หรือยังไง แย่แล้ว ไปไงต่อวะ กูเริ่มหลอนไปถ่ายรูปอะไรเนี่ย เอ๊ะ ทำไมเสียง ทำไมเสียงมันหนักขึ้น แปลกๆ นี่หลอนหนึ่งขั้น โอ๊ย กุญแจ เห็นแล้ว โอ้ย มองไม่เห็นเลยมันมืด กาลาจอยู่นี่ครับ กุญแจโรงรถอยู่นี่จ้า มองไม่เห็นจ้า มีเก้าอี้ตั้งที่พื้น ก็ถ่ายให้เห็นให้หมดอ่ะ กูได้ไปจากที่นี่สักที เสร็จ เสร็จ เสร็จไหม โทรศัพท์ดังครับ โอ้ย หยุดถ่ายก่อนกดผิด โทรศัพท์ดัง คือ สัตว์กูไปแล้ว กูไม่รับแล้ว ขึ้นรถเลยได้ไหม ใครโทรมาวะเนี่ย
Man,
โคบี้
I'm so sorry.
เพื่อน ฉัน ฉันขอโทษจริงๆนะ เฮ้ย เป็นอะไรวะ เฮ้ย เอ้า มึงหลอกกูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย To be continue ตกใจเลยเหมือนกัน มันไม่บอกนะว่ามันขอโทษเรื่องอะไร แต่คือที่แน่ๆ มึงหลอกกูมาทำงานอะไรไม่รู้ ซึ่งเขาบอกว่าเขามีเว็บไซต์ด้วย อ่ะเดี๋ยวก่อนหนึ่งนะเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนตัวเกมเต็มนะครับ จะมีบ้านมากขึ้น หลายหลังมากขึ้น มีเรื่องราวเต็มๆ มาเติมเต็มปริศนาที่มีความจริงถูกซ่อนเอาไว้ มี Paranormal Encounter ใหม่ๆ มี mechanic เพิ่ม มีอุปกรณ์ใหม่ มีไอเทม มีเบื้องหลังความจริงของเอเจนซี่นี้ด้วย น่ากลัวมากขึ้น ความลับมากขึ้น ซึ่งมันพูดซ้ำกับอันนี้นะ <laughs> ช่างมัน เอาไปดูเว็บไซต์ก่อน Totally Safe Home คุณกำลังหาบ้านอยู่หรือเปล่า ประมาณนั้น ประมาณนั้น อ่าจบเรียบร้อยสำหรับเกมนี้นะ เป็น เป็น demo ที่คอนเซปต์โอเคแหละ คอนเซปต์เกี่ยวกับการไปถ่ายภาพบ้านที่ถูกขายมือสองด้วยเหตุผลแปลกๆ ซึ่งอันนี้เรารู้ว่าอยู่ตรงข้ามสุสาน นั่นเรื่องหนึ่ง มีคนตายในบ้านก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวรอดูตัวเต็มแล้วกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มของเกม Flash and Die ครับ ที่มาจิ้มให้ดูว่าสะดุ้งไหมจิ้มแล้วสะดุ้งไหม ถ้าสะดุ้งก็รอดูตัวเต็มแล้วกัน เดี๋ยวเล่นให้ดูวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าทางช่องนัทปิ่นโตครับ บ๊ายบาย